สวัสดีครับผม อาจจะเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภานะครับ ในศาสตร์ราหู พารวยเช่นเคยนะครับ ศาสตร์ที่จับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นเงิน และเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวครับ ท่านใด อยากจะพิสูจน์ว่าผมทำได้จริงไหมครับ ผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้ท่านได้เข้าไปร่วมกลุ่มกันนะครับ จะมี เลข แต่ละวันวางเอาไว้ให้ท่านได้ชื่นชอบครับชื่นชมกันเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกัน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นะครับผมวันนี้มาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหู พารวยจับดาวกันนะครับผมมีดวงดาว4ดวงดาวนะวันเสาร์วันอาทิตย์ที่17นะครับผม ดวงดาวดวงแรกนะครับ เป็นดาวบริการนะครับ ก็คือดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์ได้โคจรเข้ามาในอยู่ ในเวลานั้นนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับ และดูอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับ ตามต่อลงมาก็คือดาวอาทิตย์เช่นเคยครับ วิ่งคุณมา4ดวงดาวนี้ มาจับ4ดวงดาวนี้ให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันนะครับจับคู่ยังไงครับอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ครับ ครับ ครับ4ตัวครับ ครับตรงนี้นะครับลองดูนะครับลองเอาไป เสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูก็ได้เป็นค่ากับข้าวให้ลูกหลานบุตรหลานและ คนรอบข้างกายได้รับประทานกัน ในประมาณหนึ่งนะครับอย่าไปทุ่มสุดตัวอย่าไป ยึดติดอะไรกันมันมากมายขอเพียงเราคิดว่าเพียงว่าเราเอาการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนี้เอาไปเพียงเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันก็เพียงพอแล้วอย่าไปทุ่มอะไรครับถ้าเผื่อมีการผิดพลาดขึ้นมา มันเหมือนกับเราใช้เงิน ในอนาคตจนหมดเดี๋ยวจะเกิดมีปัญหาในด้านการเงินกันนะครับผม เล่นการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนี้ขอให้เล่นอย่างมีสตินะครับขอให้เล่นอย่างมีสติ อย่าไปทุ่มนะครับผมวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิตากศิลาก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับช่วยชมในช่องนี้ก็ช่วย กดติดตาม ช่วยแชร์และก็ติดช่วยกดถูกใจกันให้เป็นฝันกำลังใจต่อ อาจารย์ทุกท่านในสถาบันตักศิลาและแอดมินทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคดีนะครับมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันนะครับผมสวัสดีครับผม